Rap Battle มนุษย์ versus เอเลียน
ฮะข้ามาถึงดาวอังคารแล้วเจอมนุษย์ไร้ค่าจำเอาไว้ว่าดาวดวงนี้มันจะต้องตกเป็นของข้าข้ายกกันมาเป็นกองทัพแกมีแค่นิ้วนับกำลังรับแกช่างอ่อนพลังข้ามากเกินเพราะจะเดินซับถ้าคิดจะลองงัดลองวัดกันซะก่อนร่างข้าวิวัฒนาการกันมานานพัฒนาจนทั้งร่างสร้างขึ้นมาเป็นเกราะเรื่องนี้ที่ข้ารู้แน่คือพวกแกมันต้องแพ้เพราะว่าร่างกายพวกแกมันอ่อนข้าไม่สนแกมาก่อนข้ามาทีหลังแกจะเป็นที่หนึ่งที่สองหรือสามข้าจะยึดดาวนี้ถ้าใครเข้ามาขวางอย่างเดียวที่จะได้ก็คือโทษประหารไม่อาจต้านก็ได้ไม่เอาโซ่ประสานเหมือนพวกมดงานไม่อาจโค่นทหารความต่างเผ่าพันธุ์เราเหมือนโลกขนานข้าคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารทั้งหมดโจมตีหมดเวลาที่จะมามัวพูดพล่าม ทำได้แค่นี้คอยดูให้ดีว่าใครคือผู้ล่า เดี๋ยวจะได้รู้พวกแกคือศัตรูที่ไม่ควรคู่ค่า หลังสงครามนี้จบมันจะเหลือเพียงสองของผู้กล้า
ที่แกพูดมาน่ะมันก็ฟังดูน่าประทับใจแต่ดูให้ดีแกกับพวกข้านะใครจะงัดใครข้าพลิ้วไหวกว่าไหมฟ้าเคลื่อนที่ว่องไวจะเหมือนเวลามันไหลช้ายามที่ข้าเคลื่อนไหวไม่มีใครอาจหมายคว้าเก็บพวกแกทันใจด้วยพลังดาบสายฟ้าใครไม่ระวังจะโดนฟันหน้าแหกซ้ายขวาหลังหน้าซัดแล้วเป็นห้าแฉกจากโลกมาไกลแล้วสี่สิบล้านไมล์จะไม่ยอมแพ้ให้ตัวประหลาดหน้าแปลก
ลุยแหลกแจกหนักจัดคู่มันเป็นทีมสลับลุยขยับร่างมุ่งหน้าขจมตีอาณาจักรที่ร่วมสร้างจากดาวร้างมาเป็นปีวันนี้จะไม่ยอมให้พวกแกฟรีๆระวังให้ดีตอนที่ฉันประทับร่างเดินเกมไม่สะดุดปล่อยไว้ไปซัดหน้าอย่าคิดว่าตัวใหญ่ได้เปรียบทำให้ขิงเดี๋ยวได้เจอของจริงให้มันรู้กันซะบ้าง
พวกแกพึ่งพลังกายเพียงเดียวดูคล้ายจะเฉลียวแต่ว่ายังไม่ฉลาดพวกข้าใช้สมองและความไวปราดเปรียวแกทำได้อย่างเดียวคือมองข้าผงาดกำจัดพวกแกตัวแล้วตัวเล่าไม่รู้จะดูเศร้าหรือว่าดูน่าอนาถหน้าที่เดียวที่เหมาะกับพวกแกคือเรียงแพนอนแพ้ไปขยะอวกาศ
ฮะทำเป็นได้ใจข้ามีอะไรจะบอกไอ้พวกที่แกฆ่าไปมันแค่พวกตัวกระจอกพวกมนุษย์ตัวเจ้าจะปากกล้าลำพองฟังแกโมพูดพลางรู้จะฆ่าจะนอนข้าระดับขุนนางแกแค่ราษฎรเดี๋ยวได้เจอของจริงตอนข้าประลองโจมตีเป็นวงกว้างเอาให้ราบเป็นกองพลังข้าเกินต้านยิ่งกว่าภาสกรไม่เก่งจริงจะปากกล้าทำสร้างมาลองเดี๋ยวได้รู้ใครเหยื่อใครฆาตกรเห็นพวกแกดูอยากแพ้งั้นมันคงจะต้องถึงมือข้า หน้ามันไส้ชนะพวกลูกไล่ทำตึงมาดึงหน้า เดี๋ยวจะได้หลับไม่ต้องตื่นไม่ต้องฟื้นให้วิญญาณคืนร่าง คงมองออกแล้วสินะผู้ชนะหนึ่งเดียวก็คือข้า
ได้เวลาจะเต็มใช้โดเมนแช่แข็งเวลาทุกอย่างถูกสยบสงบลงในทันตา ไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวไร้ซึ่งคำอำลา สิ่งที่จะเหลือกลับไปคือร่างที่ไร้วิญญาณ
ชนะพวกข้ายากกว่าปีนเขาที่สูงชันมีแต่ร่างพวกแกนอนแพ้มาสุมกันกำจัดโดยใจในเวลาแค่ศูนย์วันทำพวกแกหายไปไวยิ่งกว่าหลุมดำโจมตีจุดตายพุ่งใส่จุดสำคัญตะลุมบอลตะกุยร่างสร้างมรสุมควันจัดเต็มปิดเกมเก็บเกลี้ยงทั้งผงพันสุดท้ายสิ่งที่ได้คือพวกแกศูนย์พัน
ถึงข้าจะแพ้แต่สงครามไม่มีวันจบไป
เตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับพลังฮงไกใน Honkai Impact สาม เกมแอคชั่น อาร์ พี จี ในสไตล์อนิเมะจากมังงะมาโลดแล่นเป็นเกมจัดเต็มภาพสวยแบบว่าเป๊ะสัมผัสประสบการณ์ต่อสู้กับหน่วยรบสาวสวยน่ารักสุดแสนจะโมเอะบุกตะลุยด่านผจญภัยไปในโลกไซไฟใครมาขวางทางเรามันต้องเละด้วยระบบใหม่ต่อสู้สามมิติและยังสามารถกระโดดได้อิสระ เพิ่ม dynamic ในการเล่นโจมตีแบบเน้นๆต่อเนื่องได้ในทุกจังหวะ เป็นเกมอนิเมะเกมแรกที่รองรับระบบการต่อสู้ตะลุยบู๊ทางอากาศ แถมในระหว่างการสำรวจยังสามารถกระโดดขึ้นและเกี่ยว hook ได้ในทุกๆฉาก และใน part สองเชิญพบตัวละครใหม่ๆมากมายยกทัพมาเป็นทีม ผู้เล่นจะสวมบทเป็น Dream Seeker เลือกรูปร่างได้จากหญิงชายเขาก็มีวอลคิรีใหม่เฮเลียมาพร้อมกับหน้าไม้พลังธาตุสายฟ้าอัศนีมาคู่กับคอราลีสาวน้อยที่มีค้อนเป็นอาวุธปลดล็อกภารกิจลับฟรี และที่สุดขณะนี้ต้องยกให้ตัวละคร rank S เซนนาดีนาด้วยอาวุธโยโย่ที่ mocap จากแชมป์โลกพลิ้วไหวสวยงามตระการตา การโจมตี level up ต่อเนื่องทำให้ตายเคลื่อนย้ายว่องไวในพริบตา และยังสามารถสร้างความเสียหายได้ด้วยการเรียกใช้โดเมนหยุดเวลา มีแจกฟรีการจับรางวัลมากกว่า ยี่สิบ รายการมาให้เพียบ แจก Herrscher Thunder ตัวละครยอดนิยมทรงพลังสุดปังแบบพรีเมียม แจกคอราลีเพราะอาวุธสติ๊กมาครบชุดของแต่งมาแต่แบบแน่นเอียดฟรีชุดอโปเนียชุดใหม่กล่องของขวัญอีกมากมายรีบไปช่วยกันเก็บให้เกลี้ยง เพียงแค่โหลด Honkai Impact Third ได้ง่ายๆผ่านลิงก์จากใต้คลิปนี้กรอกโค้ด Trip to Mars แล้วรับของรางวัลไปด้วยกันได้เลยฟรี มีทั้งคริสตัลมีทั้งเอสไรและการ์ดทดลอง Herrscher เอาไปเลยทันที Honkai Impact Third ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยตอนนี้